สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เดี๋ยวพามาชมยางรถแทรกเตอร์เข้าใหม่นะ ตัวนี้เป็น แปดขีดสิบแปด นะ พี่ๆถามหากันเข้ามาเยอะมากเลยสำหรับยาง แปดขีดสิบแปด นะคะ มีเข้ามาแล้วหนึ่งคู่นะสำหรับตัวนี้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ แจ้งรหัสกันเข้ามาได้เลย ตัวนี้รหัส ศูนย์แปดหก นะคะ ศูนย์แปดหก เนาะ สนใจก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยว่า ศูนย์แปดหก ตัวนี้ แปดขีดสิบแปด นะคะ ยี่ห้อไทรอนค่ะ ไม่ป่าไม่รั่วไม่แตกลายงานนะคะ สภาพยางดูดีเลยพร้อมใช้งานนะคะแล้วก็ในส่วนของดอกยางก็จะสูงประมาณนี้นะคะ ให้ดูตามนี้เลยนะคะ ยางไทรอน แปดขีดสิบแปด นะ ขอบยางไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยเลยนะคะ ไม่มีบิ่นเลย ตรงที่เป็นขอบที่ไว้ใส่กระทะนะคะ ขอบยางสวยดีเลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็รับไปเลย คู่นี้ราคาอยู่ที่ อ่า สองพันหกร้อย บาทนะคะ สองพันหกร้อย บาท คู่นี้รวมส่งฟรีทั่วไทยไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย ส่วนพี่ๆท่านใดมารับเองหน้าร้านได้เดี๋ยวหนูก็จะลดในส่วนของค่าขนส่งให้เนาะ อย่าลืมทักทายเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้รหัส ศูนย์แปดหก ค่ะ